สวัสดีค่ะทุกคนมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้มิวก็จะมารีวิวครีมกันแดดตัวหนึ่งให้ทุกคนได้รู้จัก ซึ่งมันมีความพิเศษมีกิมมิคเล็กๆที่เออแตกต่างจากตัวอื่นก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งตัวนั้นก็คือ Rayshi เอ๊ะ คุณคุณชื่อใช่ไหมคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะชิมมีซาวให้ด้วย นี่มาพร้อมกล่องแล้วก็ข้างในเนี่ยบรรจุขวดแบบนี้มานะคะ เป็นครีมกันแดด water base ก็คือเป็น water sunscreen เดี๋ยวเรามารู้จักว่าเอ๊ะอะไรที่มันดูพิเศษกว่าสิ่งอื่นๆ ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเป็นสูตรน้ำซึ่งมิวว่ามันกำลังมาเทรนด์ sunscreen สูตรน้ำกำลังมาเพราะอะไรเพราะ เดี๋ยวนี้เนี่ยคนต้องการความไม่เหนอะหนะเพราะอากาศมันร้อนมากขึ้น แดดมันแบบแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยครีมกันแดดที่เดิมๆครีมกันแดดสูตรสูตรเดิมๆคนเริ่มเบื่อเริ่มแบบทาแล้วเหนอะหนะเริ่มไม่อยากใช้ คนจะเริ่มตามหาสูตรน้ำมากยิ่งขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้ค่ะ ปราศจากสารระคายเคืองผิว ห้า ตัวด้วยกันเลย คือ หนึ่ง oil free พอ oil free ปุ๊บ มันก็เลยไม่มีน้ำมัน ไม่มีความมัน alcohol free เลยทำให้ผิวไม่แห้ง ผิวไม่ระคายเคืองนะคะ คนที่แพ้ง่าย เป็นสิวง่าย จะ love ตัวนี้มาก และไม่มีพาราเบนอ่าไม่มีน้ำหอมนะคะ แล้วก็ไม่มีสีสังเคราะห์นะคะ ครบ ห้า ชนิดนี้ที่ไม่มีในขวดนี้ แล้วที่เด็ดกว่านั้นก็คือว่าเขาบอกว่าเป็นครีมกันแดดที่ทาปุ๊บแล้วสามารถออกแดดไปได้เลยนะคะ เพราะว่าปกติครีมกันแดดทั่วไปก็จะต้องรอสัก สิบห้า นาทีแล้วถึงจะเขาจะเริ่มทำงานเริ่มมีประสิทธิภาพในการป้องกันแสงแดดแต่ว่าตัวนี้สามารถทาแล้วทะลุออกไปได้เลย แล้วมิวก็ลองใช้กับเมคอัพแล้วก็ทาทับเนี่ยก็คือไม่ทำให้เมคอัพเป็นคราบเพราะมันไม่มีน้ำมันไงมันก็เลยไม่ไปเกาะตัวกับเมคอัพต่างๆ แต่ว่าก็ไม่ควรจะถูขนาดนั้นเพราะเมคอัพก็หลุดอยู่ดีใช่ไหมแต่สามารถเติมได้ในการ tap ค่อยๆ tap แล้วก็รอเขาซึมนิดนึงอย่าไปนวดเนี่ยนี่คือเทคนิคใช้ไง tap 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 เนี่ยระหว่างวันได้ love เลยปะรู้สึกชอบอะที่สำคัญคือเขาเนี่ยเป็นครีมกันแดดที่เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก เยอะมากจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขามีไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งเป็นสารที่ช่วยเคลือบผิวแล้วผิวมันแบบว่าสะท้อน ยู วี เนี่ยออกไปเลยเหมือนเคลือบเป็นกระจกอยู่บนใบหน้าเราอย่างเงี้ยนี่คือคุณสมบัติของเขาที่เขาเคลมมาตรงกล่องนะคะ เออ นอกจากความที่ชอบที่ทาปุ๊บแล้วออกแดดได้ปั๊บเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเขามีสารบำรุงด้วย ไปพร้อมๆกันกับการป้องกันแดดนะคะสามารถป้องกันแสงแดดทั้ง ยู วี เอ หนึ่ง ยู วี เอ และ ยู วี บี เด็ดจริงๆนะคะตัวนี้ใช้แล้วก็รู้สึกชอบตรงที่มันเบาบางไม่มีสีทำให้รู้สึกว่าแต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะแล้วก็คนที่แพ้ก็เหมาะแหละเพราะมันไม่มีทั้งไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรส <laughs> อะไรแบบนี้นะคะก็ลองดูถ้าใครสนใจเนี่ยก็คือเหมือนเขาจะมีวางจำหน่ายที่ โอ เค Shopping นะคะเข้าเว็บไซต์แล้วก็ ไลน์ Official เขาได้นะคะ โอ เค Shopping Thailand ถือว่าตัวนี้แฮปปี้มาก สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ